เงินเข้าสามกลุ่มวันศุกร์ที่ เก้า กันยายน สองห้าหกห้า นี้เป็นเงินเบี้ยยังชีพและเงินช่วยเหลือประจำเดือน กลุ่มที่หนึ่ง เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทตามเกณฑ์อายุ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีได้ หกร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีได้ เจ็ดร้อย บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีได้ แปดร้อย บาท และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้ หนึ่งพัน บาท กลุ่มที่สอง เบี้ยความพิการ ท่านผู้พิการที่มีบัตรผู้พิการก็จะได้รับเบี้ยความพิการ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทตามเกณฑ์อายุ ผู้พิการที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจะได้คนละ หนึ่งพัน บาท และผู้พิการที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปได้คนละ แปดร้อย บาท และกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มเด็กแรกเกิด ถึง หก ขวบในครอบครัวรายได้น้อย ก็จะได้รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด หกร้อย บาทต่อเด็กหนึ่งคน ก็จะได้ไปจนถึงเด็กอายุ หก ขวบเต็มนะครับ ถ้าเลย หก ขวบเต็มไปแล้วก็จะหมดสิทธิ์นะครับ ก็ต้องให้สิทธิ์กับน้องๆรุ่นต่อไป ท่านใดที่รับเงินอุดหนุนเด็กอยู่แล้วนะครับ ก็ได้รับต่อเนื่อง ส่วนท่านใดที่เคยไปลงทะเบียนแล้วนะครับ แต่ว่าต้องใช้เวลาในการตรวจสอบคัดกรองน่าจะประมาณ สี่ถึงห้า เดือน หากว่าท่านได้รับการอนุมัติผ่านเกณฑ์แล้ว ท่านก็จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชี ย้อนหลังไปเลยนับตั้งแต่เดือนที่ท่านลงทะเบียน เพราะฉะนั้นอดใจรอนิดนึงนะครับ อาจจะต้องรอ สี่ห้า เดือน แต่ว่าถ้าผ่านเกณฑ์แล้วก็จะได้ย้อนหลังนับหนึ่งตั้งแต่เดือนแรกที่ไปลงทะเบียนเลย ก็เดือนละหกร้อยบาท ได้ทบเท่าไหร่ก็คูณกันไป ส่วนท่านที่มีลูกหลานอยู่ในครอบครัวรายได้น้อยนะครับ ก็คือมีรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับ และยังไม่ได้ไปลงทะเบียน หรือว่ายังไม่ได้รับเงินอุดหนุนเด็กนะครับ ก็สามารถไปลงทะเบียนได้ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลนะครับ ถ้าอยู่กรุงเทพก็ที่สำนักงานเขตนะครับ หรือว่าถ้าอยู่พัทยาก็ที่ เอ่อ ที่ทำการเมืองพัทยานะครับ ก็คือเด็กอยู่จริงกับ อาจจะเป็นพ่อแม่หรือว่าญาติพี่น้องก็ได้นะครับ อยู่จริงกันในพื้นที่ไหนก็ไปลงทะเบียนในพื้นที่นั้นนะครับ และอาจจะใช้เวลา สี่ห้า เดือนนะครับ แต่ถ้าเกิดผ่านเกณฑ์ก็จะเริ่มนับหนึ่งในการได้เงินย้อนหลังตั้งแต่เดือนที่ไปลงทะเบียนเลย สำหรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด หกร้อย บาท ทั้งหมดนี้ก็คือ สาม กลุ่มที่จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีวันศุกร์ที่ เก้า กันยายน สองห้าหกห้า นี้ เบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยผู้พิการ และเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดครับ